ตอนที่ 251 ความทะเยอทะยานของเจียงเสี่ยวไป เจียงเสี่ยวไปเตรียมพร้อมไว้แล้วจริงๆเขาได้ขอรถบรรทุกจากรองนายกเทศมนตรีจางและเขาก็ขอรถบรรทุกขนาดใหญ่ 40 คันในคราวเดียว อย่างไรก็ตามเนื่องจากเขาต้องการรถบรรทุกมากเกินไปในคราวเดียวเขาจึงไม่มั่นใจว่าจะได้รถบรรทุกตามที่ต้องการหรือไม่ เขาไม่ได้บอกเมิ่งเสี่ยวเป่ยและโยโย่อยู่เกี่ยวกับเรื่องนี้ เนื่องจากเขาต้องการรถบรรทุกจำนวนมากถึงแม้จะเป็นในนามโรงงานฟิล์มพลาสติกแต่เขาไม่คิดที่จะมอบรถบรรทุกขนาดใหญ่เหล่านี้ให้กับโรงงานฟิล์มพลาสติก อีกอย่างโรงงานฟิล์มพลาสติกเป็นแค่โรงงานที่เขามาเซ็นสัญญาเหมาเท่านั้น มันไม่ได้เป็นโรงงานของเขาเสียหน่อย ในอนาคตเขาได้ตัดสินใจที่จะครอบครองรถบรรทุกทั้งหมดที่เขาขอจากรัฐบาลไว้และก่อตั้งบริษัทขนส่งเพื่อเปลี่ยนไปเป็นบริษัทโลจิสติกแบบนี้คงจะดีไม่น้อย เขาไม่เพียงแต่ขอรถบรรทุกจากรองนายกเทศมนตรีจางมา 40 คันเท่านั้นแต่เขายังจะขอรถบรรทุกอีก 10 คันจากนายอำเภอหลินเพื่อนำมาใช้ในนามโรงงานเมล็ดแตงโมจินเคอร์อีกด้วย โดยในระยะแรกจะมีรถบรรทุกขนาดใหญ่จำนวน 50 คันที่สามารถบรรจุสินค้าชิ้นใหญ่ 140 ชิ้นหลังโรงงานผลิตและแปรรูปผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลืองสร้างเสร็จเขาจะขอรถบรรทุกขนาดใหญ่กับรองนายกเทศมนตรีจางต่อไปไม่ว่าอย่างไรเราก็จะพยายามขอให้ได้ 100 คัน จากการพิจารณาถึงเรื่องนี้ทำให้เขาเข้าหาเหรินฉางเซี่ย โดยหวังว่าจะรับสมัครพนักงานขับรถเพิ่ม อย่างไรก็ตามเมื่อเมิ่งเสี่ยวเป่ยถามเกี่ยวกับเรื่องนี้เขาก็ไม่ได้ปิดบังอะไร ใช่ผมมีการเตรียมการผมได้ขออนุมัติรถบรรทุกขนาดใหญ่ 40 คันจากรองนายกเทศมนตรีจางแล้ว เมิ่งเสี่ยวเป่ยและโยโยอยู่ต่างก็อ้าปากค้างด้วยความมึนงง จริงเหรอฉันฟังผิดไปหรือเปล่า รถบรรทุกขนาดใหญ่ 40 คันแม้แต่บริษัทขนส่งในเมืองก็มีไม่มากขนาดนั้น นอกจากเจียงเสี่ยวไปแล้วคงไม่มีใครกล้าเอ่ยปากขอมากขนาดนี้ เยี่ยมเลยถ้าโรงงานของเรามีรถบรรทุก 40 คันแล้วการขนส่งในอนาคตก็จะไม่มีปัญหา เมิ่งเสี่ยวเป่ยกล่าวอย่างตื่นเต้น เจียงเสี่ยวไปพูดอย่างใจเย็นรองผู้จัดการเมิ่งรถบรรทุก 40 คันเหล่านี้สามารถช่วยโรงงานฟิล์มพลาสติกขนส่งสินค้าได้แต่ไม่ใช่รถบรรทุกของโรงงานฟิล์มพลาสติก ฮะ เมิ่งเสี่ยวเป่ยและโยโยอยู่ต่างตกตะลึงและมองไปที่เจียงเสี่ยวไปด้วยความสับสน เจียงเสี่ยวไปไม่จำเป็นต้องอธิบายให้ทั้งสองคนฟังเขาโบกมือแล้วพูดว่าก่อนที่รถของผมจะมาถึงผมจะจัดการตามวิธีของรองผู้อำนวยการเมิ่งรอให้ทีมรถบรรทุกของผมก่อตั้งขึ้นแล้วรองผู้จัดการเมิ่งคุณจะต้องเซ็นสัญญาโลจิสติกกับทีมรถบรรทุกโดยสัญญานี้คุณสามารถมอบหมายให้พนักงานขับรถบรรทุกของผมไปขนส่งสินค้าหรือแม้กระทั่งบริการต่างๆเช่นการเก็บเงินในนามของสินค้า เมิ่งเสี่ยวเป่ยยิ้มอย่างขมขื่นเจียงเสี่ยวไปกุมสัดส่วนหลักของโรงงานฟิล์มพลาสติกไว้ในมือของเขาอย่างแน่นหนา ต่อให้วันใดวันหนึ่งรัฐบาลจะไม่ทำสัญญาโรงงานฟิล์มพลาสติกกับเจียงเสี่ยวไปแล้วแต่เขาก็ไม่ได้รับผลกระทบใด ไม่น่าแปลกใจที่เธอคิดเช่นนั้นเพราะเธอรู้ว่าโรงงานฟิล์มพลาสติกนั้นไม่มีอะไรนอกจากกำลังการผลิตเท่านั้น แม้แต่สัญญาการขายที่เจียงเสี่ยวไปมอบให้เธอยังระบุว่าเธอขายถุงพลาสติกสะดวกซื้อภายใต้เครื่องหมายการค้าเสี่ยวไป และเครื่องหมายการค้าเสี่ยวไปไม่ได้เป็นของโรงงานฟิล์มพลาสติก สิทธิบัตรถุงพลาสติกสะดวกซื้อตั้งแต่การประดิษฐ์รูปแบบอรรถประโยชน์ไปจนถึงรูปลักษณ์ภายนอกล้วนจดสิทธิบัตรเป็นของเจียงเสี่ยวไปแต่เพียงผู้เดียวเช่นกัน เธอรู้ว่าเจียงเสี่ยวไปหลังนำข้อต้องการใช้เครื่องหมายการค้าและข้อตกลงการใช้สิทธิบัตรกับโรงงานฟิล์มพลาสติกในช่วงที่เขาทำสัญญากับโรงงานฟิล์มพลาสติกโรงงานฟิล์มพลาสติกจะสามารถใช้เครื่องหมายการค้าเสี่ยวไปและสิทธิบัตรถุงพลาสติกสะดวกซื้อทั้งหมดได้ฟรี ความหมายก็คือเมื่อรัฐบาลยึดสิทธิการทำสัญญาของเจียงเสี่ยวไปกลับคืนไปโรงงานฟิล์มพลาสติกชิงโจวจะไม่สามารถผลิตและขายถุงพลาสติกสะดวกซื้อแบรนด์เสี่ยวไปได้อีกต่อไป แม้แต่ถุงพลาสติกสะดวกซื้อก็ไม่สามารถผลิตได้แล้ว ช่างเป็นเกมหมากที่ยิ่งใหญ่จริงๆเมิ่งเสี่ยวเป่ยแอบถอนหายใจ ถูกต้องไม่มีใครนอกจากเมิ่งเสี่ยวเป่ยที่สังเกตเห็นการดำเนินการของเจียงเสี่ยวไปในตอนนี้แม้แต่หลินเจียอินก็ไม่รู้เรื่องนี้ด้วย แต่ทั้งหมดที่เมิ่งเสี่ยวปรูปรู้คือเครื่องหมายการค้าเสี่ยวไปและสิทธิบัตรถุงพลาสติกสะดวกซื้อ เธอไม่รู้ว่าเจียงเสี่ยวไปยังมีเครื่องหมายการค้าจดทะเบียนสำหรับร้านกุ้งอบน้ำมันชิงเหอร้านกุ้งอบน้ำมันชิงเจียงโรงงานผลิตและแปรรูปผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลืองและแบรนด์ย่อยทั้งหมดะที่เขาคิดค้นขึ้นมาแบรนด์ที่สามารถขอเครื่องหมายการค้าได้นั้นเขาก็จัดการยื่นขอเครื่องหมายการค้าจดทะเบียนส่วนอะไรที่สามารถยื่นขอสิทธิบัตรได้เขาก็ได้ยื่นขอสิทธิบัตรแล้ว ไม่มีใครรู้ดีไปกว่าเจียงเสี่ยวไปว่าเครื่องหมายการค้าและสิทธิบัตรจะมีคุณค่าเพียงใดในอนาคต แน่นอนว่าในฐานะบุคคลที่เกิดใหม่ความทะเยอทะยานของเจียงเสี่ยวไปไปไกลกว่านั้น เขามีความทะเยอทะยานมากขึ้นในด้านเครื่องหมายการค้าและสิทธิบัตร เพียงแต่ว่าในตอนนี้เขามีเงินทุนไม่เพียงพอ เขาคาดการณ์ว่าภายในปีหน้าเขาจะสามารถทำรายการที่ยิ่งใหญ่กว่านี้ได้ เขาไม่วิตกกังวลเลยเพราะตอนนี้เพิ่งเป็นปี 1983 คนจีนแทบไม่เข้าใจเรื่องเครื่องหมายการค้าและสิทธิบัตรเลย เขารู้ว่าประเทศมีการประกาศใช้กฎข้อบังคับชั่วคราวเกี่ยวกับการจดทะเบียนเครื่องหมายการค้าตั้งแต่ปี 1950 แต่กว่า 30 ปีต่อมาจนถึงในขณะนี้ประเทศจีนเพิ่งมีเครื่องหมายการค้าจดทะเบียนเพียง 40,000 รายการในบรรดานี้รวมถึงเครื่องหมายการค้าต่างประเทศ 6,700 รายการและเครื่องหมายการค้าในประเทศ 30,000 กว่ารายการเท่านั้น แบรนด์ที่มีชื่อเสียงหลายแบรนด์ในรุ่นต่อมายังไม่ได้จดทะเบียน เมื่อเงินทุนมีเพียงพอเขาจะรีบจดทะเบียนให้หมด เมิ่งเสี่ยวเป่ยเป็นคนฉลาดที่มองเห็นสิ่งต่างๆได้อย่างทะลุปรุโปร่งโดยที่เธอไม่ปริปากพูดออกมาเช่นกัน นอกจากนี้ความรู้ของเธอยังมีอย่างจำกัด ดังนั้นแม้ว่าเขาจะบอกเธอแต่มันก็อาจมีผลกระทบเพียงเล็กน้อยต่อแผนงานของเขา โยโยอยู่เป็นคนรอบรู้แม้ว่าเขาจะประหลาดใจกับพฤติกรรมของเจียงเสี่ยวไปแต่เขาก็ไม่ถามอะไรมาก ดังนั้นเขาจึงไม่ลงรายละเอียดเขาแค่ถามว่าผู้ช่วยเจียงคุณเตรียมการเรื่องรถบรรทุกแล้วใช่ไหมยังขาดพนักงานขับรถอยู่หรือเปล่า เจียงเสี่ยวไปมองไปที่โยโยอยู่และกล่าวด้วยยิ้มทำไมล่ะคุณมีคนที่จะแนะนำใช่ไหม โยโยอยู่พูดว่าพี่ชายของฉันชื่อหยุนเจิ้งเคยเป็นทหารและสามารถขับรถได้แต่หลังจากปลดประจำการมาเขาก็กลับบ้านเกิดไปทำนาถ้าผู้ช่วยเจียงต้องจ้างพนักงานขับรถฉันอยากจะแนะนำให้เขาทำงานกับผู้ช่วยเจียง เอาล่ะคุณให้เขามาหาผมได้เลยเจียงเสี่ยวไปเห็นด้วย ขอบคุณผู้ช่วยเจียง โยโยอยู่มีความสุขมากขนาดที่ไม่ถามถึงเงินเดือนของพี่ชายด้วยซ้ำเขาเชื่อว่าพี่ชายจะไม่ถูกเอาเปรียบหากได้ทำงานกับเจียงเสี่ยวไป เจียงเสี่ยวไปออกจากโรงงานฟิล์มพลาสติกและกลับไปที่ป้อมยามของโรงงานผลิตเครื่องปรุงรสซึ่งเขาเห็นรถของเหรินฉางเซี่ยจอดอยู่ที่ประตู เขารู้สึกมีความสุขเป็นไปได้ไหมที่พวกเขาจะตอบกลับมาเร็วขนาดนี้ เขาเดินเข้าไปในห้องทำงานอย่างรวดเร็วและเห็นเหรินฉางเซี่ยกำลังเล่นกับเจียงชานเขายิ้มและพูดว่าพี่เหรินไม่ง่ายเลยที่พี่จะมีเวลาแวะมาที่นี่ เมื่อเหรินฉางเซี่ยได้ยินเสียงของเจียงเสี่ยวไปเขาก็หันกลับมาและพูดด้วยรอยยิ้มว่าฉันมาหาคุณแต่ไม่มีใครอยู่ดังนั้นฉันเลยมารออยู่ที่นี่ เจียงเสี่ยวไปกล่าวว่าผมไปที่โรงงานฟิล์มพลาสติกเพื่อดูงานหน้าผู้บัญชาการกองร้อยคนเก่าตอบกลับมาหรือยัง เหรินฉางเซี่ยกล่าวอย่างตื่นเต้นว่าเอาล่ะผู้บัญชาการกองร้อยคนเก่ามีความสุขมากที่ได้ยินเรื่องนี้เขาบอกว่าดูจากจำนวนที่จะปลดประจำการพร้อมกันมีทั้งหมด33คนรวมถึงผู้ที่มาจากชิงโจวที่ปลดประจำการและยินดีจะมาทำงานกับคุณ33คน เจียงเสี่ยวไปรู้สึกผิดหวังเล็กน้อยยังมีคนไม่เพียงพอ เขาวางแผนที่จะซื้อรถบรรทุก100คันตามมาตรฐานของผู้ขับขี่รถบรรทุกนั้นจะต้องมีพนักงานขับคันละ2คน ฉะนั้นเขาต้องการพนักงานขับรถมากถึง200คน แม้ว่าในระยะแรกจะมีรถบรรทุกเพียง50คันแต่ก็ยังจำเป็นต้องมีพนักงานขับอย่างน้อย100คน ทำไมล่ะยังไม่พอหรือ เหรินฉางเซี่ยเห็นสีหน้าของเจียงเสี่ยวไปเลยถาม เจียงเสี่ยวไปพยักหน้ายังขาดคนอีกมาก เหรินฉางเซี่ยครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดว่ามีคนน้อยเกินไปจริงๆที่สามารถขับรถได้ในตอนนี้เอาอย่างนี้แม้ว่าฉันจะไม่สามารถให้รายชื่อผู้ที่มีใบขับขี่แก่คุณได้แต่ฉันจะติดต่อบางคนที่ฉันรู้จักเพื่อดูว่าพวกเขายินดีจะทำงานให้คุณในฐานะพนักงานขับรถหรือไม่ หลังจากพูดอย่างนั้นเขาก็ยิ้มและพูดว่าอย่างไรก็ตามจากเงินเดือนที่คุณเสนอมาฉันคิดว่าพวกเขาทุกคนเต็มใจที่จะทำแน่นอน เจียงเสี่ยวไปพูดอย่างมีความสุขว่าขอบคุณมากพี่เหรินพี่สามารถติดต่อได้ประมาณกี่คน